นักร้องประจำผมชอบนักร้องคนนี้มากที่ตำนานเพลงว้าเหวจำได้ไหม
ครับ
นั่นแหละ นี่แหละ บางคนก็บอกให้หาตรงนี้
ครับ
แล้วผมจะไปหา
อืมฟาโรห์ ครับ
แต่ว่าของเรานี่ก็ตัวเดิมนี่แหละ
ครับ
ตัวเดิม
คนเมาบอกมาใช่ไหมพ่อ
คนเมาน่ะ คนเมานี่ก็รุ่นกับผมนี่แหละชอบเพลงเหมือนกันนี่แหละ
ครับ อ๋อ
ชอบนักร้องคนนี้แหละ
ครับ
เขาบอกให้เอาอายุคนนี้คือเขาก็เสียไปแล้วเนาะ
อ๋อ
เขาเสียไปเมื่อวันที่เท่าไหร่2 สิงหาหรือเปล่าไม่รู้นะ
เขาบอกให้ซื้ออายุนักร้องท่านนี้ใช่ไหมครับพ่อ
นักร้องท่านนี้ แล้วทีนี้อายุเขาเท่าไหร่
ครับ อืมครับ ก็คือว่าอัน ลัทธิของแต่ละ FC แต่ละท่านไม่เหมือนกันครับพ่อ
แต่ของผมเนี่ยเขามาบอกเขามาถาม
ครับ
ว่าอะไรจะแทนหนึ่งได้
ครับ
หนึ่งมันตัวเดียวกับอะไร
ครับ
นั่น
อืม
ทีนี้ผมไปถามครูเป้าก่อนหนึ่งก็ตัวเดียวก็มันไม่ใช่1 2
ครับ
<laughs> แต่ว่าไอ้หนึ่งเนี่ย
อืมครับ
จะเอาอะไรมาอะไรมันเป็นตัวเดียวกับอะไร
เป็นเจ็ดใช่ไหมครับพ่อ
7
7หรือว่าอะไรหลายหลายหลายความคิดลองดูนะครับลองคอมเมนต์กันมาหรือว่า
ครับ อืม
พวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้นะลองพากันคิดดู
ครับ
ค่ะ
มันก็คือว่าลัทธิ FC แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับผม
ไม่เหมือนครับ
ถ้างั้นเอาของลุงเอี่ยมเป็นหลักนะครับผมลุงเอี่ยมท่านตีเป็น 417 นะครับเพราะว่าเลขธูป
1 7 4 1 1
411ลุงเอี่ยมท่านเป็นตีเป็น417
ครับเขาบอกว่าหนึ่ง
ครับเขาให้เป็นปริศนา
ครับ
ถ้าจะให้เราตีไปทุกอย่างมันก็จะหลายตัวเกินไปใช่ไหมพ่อ
หลายตัวทีนี้จะชนะเอาตังค์กันไหนไปซื้อลอตเตอรี่นะ
ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเราเอาตัวที่คิดว่าเป็นไปได้ที่สุดแล้วพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
อืมเพิ่นเว้าส่ำนั้นหนึ่งแม่นบ่ค่ะพ่อ
ใช่ครับ
ครับ
ก็แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
ครับ อืม FC 411 417นั่นท่านผู้ชมท่านนี้ว่า คุณ ครับ
แต่บางคนก็บอกว่าระวังนะตาเอี่ยมถ้าแกไม่ถูกถ้าไม่ถูกครั้งนี้นะฉันจะไปเคาะกระบาลแกเนี่ยจะมาเคาะผมถูกได้
อ้าว
<laughs> ผมไม่เกี่ยวนะ
ลุงเอี่ยมเห็นคอมเมนต์ได้ยังไงครับ
ไม่ ก็คืออย่างนี้แหละครับมันเป็นอย่างนี้แหละ
เมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ว่าอย่างนี้ด้วยครับลุงเอี่ยม
จะมาเคาะกระบาลผมมันเป็นไปได้
คุณเป่าว่า
<laughs> เพราะผมบอกแล้วนะครับ
คุณเป่า
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็คือ ที่ว่ากันนั่นแหละบางคนก็บอกว่า
ครับ
ตาเอี่ยมเป็นคนตลบตะแลงหรือยังไงอันนี้โดนว่านะอันนี้เล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
เวลาเจอกันตัวต่อตัวบอกไม่รู้ทีนี้ก็คือนี่แหละ ที่เขาว่ากันนี่แหละ
ครับ
แต่ถ้า FC คนเมื่อกี้นี่บอกว่าจะตีจะมาเคาะกระบาลผมนี่
<laughs> เขาพูดหยอกเล่นครับลุงเอี่ยม
มันจะเคาะก็เจ็บแหละครับเพราะว่าคนตาบอดมันหลบไม่ได้นะเคาะมาอะไรก็เจ็บมันนั่นแหละ
<laughs> ครับ
ค่ะท่านนี้ว่ามีเด็กชาย9 ขวบฝันเห็นเลขบนท้องฟ้า1771
ก็ลองดู
โอ้ฝันตรงกันเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
17ตรงเลขตรงใจแอดมินพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
ครับก็ลองดู
ครับสังเกตว่าถ้าเขามาบอกเนี่ยจะไม่เปลี่ยนจะไม่กลับหัวหรือไม่ก็จะเป็นขึ้นเป็นลงใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับทางนั้นก็เลยตีเป็นจาก11เป็น41471แล้วก็ขึ้นไว้ตัวหนึ่งเป็น412เนาะลุงเอี่ยมเนาะ
471 412
ครับ
นะครับก็ลองเอากันดูเถอะเนาะแต่ถ้าจะมาเคาะกระบาลผมเคาะเมื่อไหร่ก็เจ็บเมื่อนั้น
ครับ <laughs> ขอร้องนะครับผมจะทำอย่างนั้นเนาะ
นั่นแหละนะครับ
อืม
บางคนก็หยอกแรงเกินไปมันก็ครับที่ให้กำลังใจมา
ครับ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งบอกไม่เป็นไรนะ อย่าคิดอะไรมากผมยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
ครับ
<laughs> นั่นแหละ
FC บางท่านก็ให้กำลังใจลุงเอี่ยมแล้วก็แอดมินเยอะนะครับผม
ครับ นั่นแหละครับ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม
ในช่องนิ้วนี่แหละช่องที่ผมกำลังพูดอยู่นี่แหละคือ
ครับ
ก็นี่แหละพี่น้องทางนี้แหละไปติดตามกันตรงนั้นนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับ
อืม
ครับ
ท่านนี้บอกว่าอัน ลุงเอี่ยมเคยให้ถูก530เคยถูกกับลุงเอี่ยม สา
งวดนั้นถูกกับลุงเอี่ยมหลายท่าน
ธุเนาะค่ะเนาะ หลาย
หลายท่านแต่ตอนครั้งต่อไปลุงเอี่ยมมาหน้าแตก
อยู่ครับ
<laughs> แต่อย่าให้หัวแตกเลยเนาะ
ค่ะ
สาธุนะ
นะครับเพราะว่า
ได้โชคนำลุงเอี่ยมหลายอยู่
ก็เลี้ยงเอาไว้ก่อนเถอะอย่ามาเพิ่งมาตีกันเลย
ครับ <laughs> ครับเพราะว่าได้โชคได้ลาภกับลุงเอี่ยมก็หลายท่านเหมือนกันเนาะ
ช่วง 530เนาะ
ครับ
ครับครับ
ตรงๆ3 ตัวเนาะค่ะเนาะ
ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
นะครับ
ครับธรรมดาแนวทางมีเข้ามีหลุดไม่ถูกงวดนี้งวดหน้าต้องถูกใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ถ้าไม่งวดหน้าไม่ถูกก็งวดต่อไป
ครับผม
ทำไปทำมาก็มีลูกปืนลูกเดียวเนี่ยถวายเจ้าพ่อ
<laughs> ลุงเอี่ยมไม่ตลกนี่ครับ ครับ
<laughs> นะครับนี่ก็คือที่ว่ากันนี่แหละเขาก็มาบอกว่า
ครับ
อะไรมันแทนอะไรมันแทนหนึ่งได้
ครับ
ก็เหมือน 9กับ6เนี่ย9กับ6ผมก็รู้อยู่แต่ไอ้หนึ่งนี่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรมัน
ค่ะ
ครับ
แทนได้
ค่ะ
ลุงเอี่ยมเสียงเพราะครับเสียงเพราะนะครับผม
เพราะนั่นแหละ
ลุงเอี่ยมเสียงเพราะนะในช่องเสียงก็เพราะนะครับผมเนาะ
ค่ะ
ถ้าไปสังเกตดูคลิปแล้วก็ไลฟ์สดลุงเอี่ยมเสียงเพราะนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้างั้นก็จะมาสรุปตัวเลขของลุงเอี่ยมทั้งหมดวันนี้
ครับ
ครับ ก็ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะใส่บาตรแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ดวงจิตแล้วก็น้องตินภพหลายท่านเลยนะครับพ่อ
ทำไปเถอะเนาะทำไปก็ได้แก่ตัวเองนี่แหละเนาะ
ครับ
บุญของเขาก็ทำอุทิศให้คนนี้เขาก็ได้ดูบุญไปด้วย
ครับ
ส่วนมากคนที่เราอุทิศให้เนี่ยได้อยู่แต่ว่า
ครับ
เรานี่จะได้มากกว่าเขาเนาะคือเราเป็นคนทำใช่ไหม
ครับ ครับ
นะครับ นี่ครับเดี๋ยวสรุปกันเลย
ครับสรุปกันเลยนะครับผมเนาะก็ปี411ใช่ไหมครับ
อ่า
411อันนี้แอดมินเป็นคนตีเนาะจาก411เป็น471 แล้วก็ขึ้นไว้1ตัวกันไว้เป็นตัวกัน
อ่า อ่า
412 แล้วก็10
ครับ ครับ
เพราะว่าจาก11เป็น10เพราะว่าเป็นตัวกันนะครับท่านผู้ชม
ครับ อ่าครับ
เพิ่นว่าขึ้นลงไว้นำเนาะ
ตัว ครับขึ้นลงไม่ด้วยเป็น412กับ10นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม ครับ อ่า
แต่เลขทูปจริงๆเป็น 411แล้วก็ดวงจิตที่อยู่กับลุงเอี่ยมบอกว่า
ครับ ตัวเดิม
1
อ่า
1แอนตัวอะไรที่มันแทน1ได้
ตัวอะไร
นะครับแอดมินก็เลยตีเป็น471นะครับเนาะ
อ่า อ่า
ส่วนแล้วแต่ดุลพินิจของ FC แล้วก็ท่านผู้ชมแต่ละท่านนะครับผมว่าจะตีเป็นตัวไหน
อ่า นั่นแหละ
นะครับ
แต่อย่ามาตีหัวผมนะ
<laughs> ตีเลขนะครับพ่อ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าเปลี่ยนตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับไม่ได้เปลี่ยน
มีแต่ว่าให้1 กับ7นี่ระวังไว้เนาะค่ะเนาะ
อ่าครับ ครับ
ครับ
ก็ลองดูนะครับ
ครับเป็นแนวทางเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
<laughs> โค้งสุดท้ายเลย
ครับ
อ่า
ก็งวดนี้หวังว่า
ก็วันนี้วันที่14 พรุ่งนี้15ก็เหลืออยู่ไม่กี่ชั่วโมงนับถอยหลังกันไป
ครับ ครับ ครับ
อ่า
กับท้ายคลิปอันลุงเอี่ยมอวยพรให้กับท่านผู้ชมแล้วก็
ก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีกันทุกคนนั่นแหละครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ตีให้ถูก แต่ตีผมน่ะถูกแน่นอน
<laughs>
<laughs> ถ้าตีผม
แต่ตีผมอย่าตีถูกใช่ไหมพ่อ
<laughs> นั่นแหละ
ครับ
ยังไงก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนครับผม
ครับ
ค่ะสาธุ
สา ธุ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแนวทางนะคะ
ครับ ครับก็มีแต่ท่านผู้ชมนั่นคอมเมนต์กันเข้ามาว่าลุงเอี่ยมเสียงหล่อ
<laughs> เขาไปติดตาม
ลุงเอี่ยมเสียงหล่อ
แต่ถ้ามาเห็นตัวแล้วไม่มีใครเข้าใกล้
ช่องคุณพ่อได้
<laughs> ลุงเอี่ยมเสียงหล่อจัง
เคยจัดรายการอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้สาวๆโทรมานะคิดถึงนะอยากฟังเพลงนี้อย่างเงี้ยอยากเห็นหน้าเอาได้เลยครับมาดูที่สถานีตรงนั้นเลยพอเข้ามาดูเขาบอกหนูมีธุระเขาว่า
<laughs> หนูมีธุระ
<laughs> ไม่มาอีกเลย
ครับ
หนูไม่มีเวลาอีกเลยทีนี้
ครับหนูไม่มีเวลาใช่ไหมพ่อ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของลุงเอี่ยมนะคะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะก็มีเสียงมากระซิบบอกคุณลุงแล้ว471 412แล้วก็10นะคะทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ